解き放てエナジー、金魚の彼方で輝き続ける炎のようにウルトラバーウルトラバー。
สวัสดีครับ อยู่กับผมอาตาราชิซีโร่จาก Toku Reiichi ในคลิปนี้ผมจะพาทุกคนมาดู 10 อันดับ Sentai นักรบสีทองและสีเงิน ที่คนญี่ปุ่นชื่นชอบกันมากที่สุดนะครับ เนื่องจากคลิปก่อนหน้านี้ผมได้ทำคลิปเกี่ยวกับ 10 อันดับ Sentai นักรบสีแดง สีน้ำเงิน สีเหลือง สีชมพู สีเขียว และสีดำไป ถ้าใครที่ยังไม่ได้ดูหรือยังไม่ได้รับชมแล้วก็ผมจะทิ้งไว้ที่ตัวไอข้างบนนี้นะครับ สามารถไปรับชมกันได้นะครับ และต้องบอกอย่างนี้นะครับว่านี่เป็นการจัดอันดับจาก Nettorable ที่ได้ทำการสำรวจสอบถามเมื่อวันที่ 25 ธันวาคม ปี 2022 ถึง 1 มกราคม ปี 2023 โดยมีผู้ร่วมเข้าโหวตทั้งหมด 552 เสียง เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปรับชมกันเลยดีกว่าครับ โดยเริ่มจากอันดับที่ 10 อันดับที่ 10 ตกเป็นของเคียวริวโก จากจูเดนเซนไตเคียวริวเจอร์ ที่ได้คะแนนโหวตไปที่ 33 เสียง ต่อมา อันดับที่ 9 ตกเป็นของเมกาซิเวอร์จากเดนจิเซนไตเมกาเรนเจอร์ ที่ได้คะแนนโหวตไปที่ 33 เสียง ต่อมา อันดับที่ 8 ตกเป็นของโบเคนซิเวอร์จาก โกโกเซนไตโบเคนเจอร์ ที่ได้คะแนนโหวตไปที่ 34 เสียง ต่อมา อันดับที่ 7 ตกเป็นของ ชินเคนโก จากซามูไรเซนไตชินเคนเจอร์ ที่ได้คะแนนโหวตไปที่ 34 เสียง ต่อมา อันดับที่ 6 ตกเป็นของ พัทเลเอ็กซ์จากไคโตเซนไตลูแปงเรนเจอร์ vs คิซาสึเซนไตพัทเรนเจอร์ หรือก็คือมาจากคิซาสึเซนไตพัทเรนเจอร์ ที่ได้คะแนนโหวตไปที่ 35 เสียง ต่อมา อันดับที่ 5 ตกเป็นของ โกไคซิเวอร์ จาก ไคซาคุเซนไตโกไคเจอร์ ที่ได้คะแนนโหวตไปที่ 39 เสียง ต่อมาอันดับที่ 4 ตกเป็นของกาโอซิเวอร์ จาก ฮากาจูเซนไต กาโอเรนเจอร์ ที่ได้คะแนนโหวตไปที่ 43 เสียง ต่อมาเราจะมาดู 3 อันดับแรกที่คนญี่ปุ่นชื่นชอบกันมากที่สุดนะครับ โดยอันดับที่ 3 ตกเป็นของเดกะมาสเตอร์จากโทคุโซเซนไตเดกะเรนเจอร์ที่ได้คะแนนโหวตไปที่ 44 เสียง ต่อมาอันดับที่ 2 ตกเป็นของ True Kaiser จากคิไคเซนไตเซ็งไคเจอร์ที่ได้คะแนนโหวตไปที่ 57 เสียง และอันดับที่ 1 ตกเป็นของรูแปง X จากไคโตเซนไตรูแปงเรนเจอร์ vs เคซัสึเซนไตพัทเรนเจอร์หรือก็คือมาจากไคโตเซนไตรูแปงเรนเจอร์ที่ได้คะแนนโหวตจากผู้ร่วมเข้าโหวตไปทั้งหมดที่ 62 เสียง และนี่ก็คือ 10 อันดับ Sentai นักรบสีทองและเงินที่คนญี่ปุ่นชื่นชอบกันมากที่สุดนะครับ ที่จริงยังมีเซนไตนักรบสีทองและสีเงินคนอื่นๆอีกมากมาย ตั้งแต่อันดับที่ 11 จนถึงอันดับที่ 25 อย่างมาจิชายจากมาโฮเซนไตมาจิเรนเจอร์ที่ได้อันดับที่ 12 ได้คะแนนโหวตไปทั้งหมดที่ 15 เสียง หรืออย่างโกออนซิเวอร์จาก เอนจิเซนไตโกออนเจอร์ที่ได้อันดับที่ 11 ได้คะแนนโหวตไปที่ 17 เสียง หรืออย่างเคียวริวซิเวอร์คนแรก หรือก็คือโทริน จากจูเดนเซนไตเคียวริวเจอร์ที่ได้อันดับที่ 25 ได้คะแนนโหวตไปที่ 1 เสียง เป็นยังไงกันบ้างครับ กับคลิป 10 อันดับ Sentai นักรบสีทองและเงินที่คนญี่ปุ่นชื่นชอบกันมากที่สุด มีนักรบสีทองและสีเงินที่ทุกคนชื่นชอบอยู่ใน 10 อันดับแรกนี้หรือไม่ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กันด้วยนะครับ และอย่าลืมไปดูคลิปเก่าๆของผมด้วยล่ะครับ ถ้าอย่างนั้นไว้เจอกันคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไร ไว้คอยดูกัน บ๊ายบายครับผม
どんどんいいとこ見て得意げに胸の。